ขออำนวยพรศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเนื่องในดิถี วันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ไทยได้เวียนมาบรรจบ ครบอีกวาระหนึ่งในนามคณะสงฆ์จังหวัดระยองในนามของวัฒนธรรม จังหวัดระยอง ประชาสัมพันธ์จังหวัดระยองขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายขอเราท่านทั้งหลายน้อมระลึกนึกถึง สามร้อยหกสิบห้าวันที่ได้ผ่านไป และวัน ใหม่ ซึ่งจะเริ่ม ตั้งแต่เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โดยใช้ วันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ ที่จะเวียนมาบรรจบ ครบอีกวาระหนึ่งนี้ ก็เราท่านทั้งหลายได้ตรวจสอบ วันทั้งหลายที่ผ่านไปแล้วนั้น มีประโยชน์มีความสุข มีความทุกข์ หรือกอบด้วยสาระ อันใดอันหนึ่งที่จะต้องปรับปรุงและแก้ไข ได้ถือเอาโอกาสวันขึ้นปีใหม่นี้ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาชีวิต ให้มีแก่นแสนให้มีสาระให้มีประโยชน์ สำหรับเราเราท่านท่านทั้งหลาย โดยใช้สื่อสารวัฒนธรรมจังหวัดระยอง ประชาสัมพันธ์จังหวัดระยอง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐภาคเอกชนทั้งหลายได้ร่วม กันใส่ใจในเรื่องของประเพณีวันสงกรานต์นี้ให้จงหนัก โดยการที่ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท โดยเฉพาะในการใช้รถ ใช้ถนน ใช้สติใช้สัมปชัญญะ คุ้มครองรักษาในที่ทุกสถาน เราท่านทั้งหลายทราบกันโดยทั่วไปว่า สติ การใช้ความระลึกได้ ก่อนทำก่อนพูดก่อนคิด จะเล่นประเพณีสงกรานต์ที่สืบสาน ต่อยอดกันมาอย่างต่อเนื่องนั้น เราท่านทั้งหลายเห็นคุณและเห็นโทษ ของความที่ตั้งอยู่ในความประมาท และ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทสองคำนี้ เราท่านทั้งหลายก็ประคับประคองวัฒนธรรมประเพณี อันดีงามนี้ มาให้ เจริญรอยตามเราท่านทั้งหลายด้วย อย่างต่อเนื่องด้วยดี โอกาสที่เราจะออกจากบ้าน ไป เล่นประเพณีสงกรานต์ที่เราทำกันอยู่นั่น ทางรัฐบาลทางจังหวัด ได้เตือนย้ำ อยู่เสมอ เจ้าหน้าที่ ผู้ดูแลและรับผิดชอบในการใช้ชีวิต ของประชาชนก็ตามทีขอเราท่านเขาทั้งหลาย เคารพ กฎหมายเคารพกฎเกณฑ์ที่เรามีอยู่ เพราะเหตุว่าประเทศสยามเรานี้ มีสถาบันชาติ สถาบัน ศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ เกี่ยวผูกพันกับชีวิตคนอยู่แล้ว ไม่ว่าประเพณีวัฒนธรรมวันไหนๆก็ตามล้วนแล้วแต่ มีกฎมีระเบียบ มีวัฒนธรรมมีประเพณี จนกลายเป็นสิ่งเหล่านี้เป็นมรดก ของเราเราท่านท่านไป ขอเราท่านทั้งหลายด้วยความปรารถนาดีจากคณะสงฆ์ จากวัฒนธรรมจังหวัดระยอง ขอเราท่านทั้งหลาย เล่นประเพณีสงกรานต์รักษาสืบต่อและต่อยอด วัฒนธรรมประเพณีของกระทรวงมหาดไทยซึ่งให้การสนับสนุน และมีระเบียบปฏิบัติอยู่ ขอเราท่านทั้งหลายธรรมะสำหรับที่จะใช้ในวันสงกรานต์นี้ บางแห่งบางที่ใช้ความว่ากตัญญูกตเวทิตา แปลเป็นภาษาไทยว่ามีความระลึก นึกถึงอุปการะคุณของท่านที่เคยทำคุณประโยชน์แก่เราเราท่านท่านมาแล้ว และเราทำบุญรักษาประเพณีสืบต่อมานี้ อุทิศไปให้ผู้เขาเหล่านั้น เพื่อจะตอบแทนโดยทางตรงและทางอ้อม ที่ตอบแทนโดยทางตรงคือมารดาบิดาผู้มีอุปการะคุณเรา ที่ล่วงลับดับขันไปแล้วก็ตามใช้ การตอบแทนด้วย การรักษาและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่เกิดจากประเพณีวันสงกรานต์นี้ อุทิศไปให้เขาเหล่านั้น โดยทางอ้อมคือ เรามีความกตัญญูต่อสถานที่ดังที่กล่าวมาแล้ว ใช้รถ ใช้ถนนใช้สถานที่ให้ก่อให้เกิดประโยชน์ ไม่ประมาทไม่พลั้งพลาดในการที่จะ รักษาประเพณีอันนี้ไว้ ในนามคณะสงฆ์ในนามผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในวันประเพณีสงกรานต์นี้ ขอเราท่านทั้งหลายนึกถึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือสถาบันพระพุทธศาสนาเรา ที่สอนอย่างต่อเนื่องว่าให้รู้จักคุณ ให้รู้จักโทษให้รู้จักสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ เฉพาะสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสสอนเรื่องของอริยสัจสี่คือทุกข์ สมุทัยนิโรธและมรรค ทุกข์แปลว่าความทนได้ยากอาจจะเกิดจากการเกิดการแก่การเจ็บการป่วยหรือการตายนี้ สมุทัยสาเหตุแห่งการก่อให้เกิดทุกข์ คือตัณหาความทะยานอยาก นิโรธแปลว่าความดับ ความดับทุกข์ ความดับปัญหาอย่าให้เกิดปัญหาเป็นต้น และมรรคมีองค์แปดประการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานไว้ ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรมีแปดข้อด้วยกันคือ สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องตามทำนองครองธรรม สัมมาสังกัปปะความดำริการคิดอ่านที่เป็นไปด้วยประโยชน์และถูกต้อง สัมมาวาจาเป็นการเจรจาด้วยสิ่งที่เป็นประโยชน์ สัมมา กัมมันตะการงานที่ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิสัมมาชีพ สัมมาวายะ ความเพียรพยายามทั้งภายในและภายนอกในร่างกายเหล่านี้ สัมมาสตินั่นแปลว่าความระลึกได้ก่อนทำก่อนพูดก่อนคิด สัมมาสมาธิแปลว่าความรักษาจิตของตนไม่ให้ ไหลไปตามกระแส ของสิ่งต่างๆที่ไร้ประโยชน์ อัตนามาภาพไม่มีปฏิการะตอบแทนขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลาย ประสบแต่สิ่งที่ปรารถนาที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมะ และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย อำนาจคุณงามความดีอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เราท่านทั้งหลายเคารพนับถือ จงเป็นปัจจัยเครื่องสนับสนุนให้ท่านมีสติมีปัญญา สามารถที่จะขบคิดปัญหากรรมต่างๆนั้น และขอให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยเข้มแข็งแรง มีความสุขมีความเจริญและมีความร่มเย็นอยู่ในร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนา ทุกคนทุกท่านเทอญขออำนวยพร